โอเคครับผมอยู่กับผมโฮจูเนเชียนี่อยู่ใน เกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่าเซ็กสินครับผม ไม่ใช่มินิเกมที่ชื่อว่าเซ็กสินมินิเกมที่ชื่อว่าเบสวอลแต่เซิร์ฟเซ็กสินครับผม พูดมั่วอีกแล้ววันนี้ อืม เอาบินไปเลย โอเคมาแล้ว หมดยังอะบอกอะ ต่อช่วย ต่อช่วยแล้วกัน มนุษย์ โบริโต เมื่อกี้สาเหตุที่ผมให้ครับผมเพราะว่า มันจน ฮิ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  โอเคเอาเป็นเสื้อเกราะแล้วกันโอเค เอา โอเคเราแลก ปั๊บ ปั๊บได้กางเกงดีแล้วก็ได้ชุดเกราะเกือบเต็มตัวครับผม ห้าสามเป็นหัว แลกได้โอเค สี่สี่เป็นแปด โอเคเฮ้ยห้าสี่เป็นเก้าอยู่ ป้าบ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วจังหวะนี้ อุ้ยอ้าวมันทำเพื่อนผมได้เสมอ พัฒนาการ ได้ดิ อ้าวสีเหลืองสีอะไรวะ เอาอเล็กมึงกูส้นตีนเหรอ กูส้นตีนเพื่อนกูได้อยู่แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวเปิดศึกได้เสมอดิ แต่กูยังไม่เอากูไปเอาคนที่ทำเพื่อนกูก่อนประมาณเนี้ย อะไร อะไรอะไร โอเค มาแล้วบวกเลย เออ เพื่อนกู เพื่อนกูเหรอ นี่ อ้าว นี่ ล่วงไป เมี่ยงแปะเข้าใจปะ ต่อไปก็ไอ้ อ้าว คนส้นตีนได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว จัดไป โง่อีกอ่ะ อะไรอ่ะ What โอ้ คุณไม่เต็มหรือเปล่าครับ ของออกมาเลย อืม แล้วไงอ่ะ ไปดิ ไปดิ เออ อืม ไม่ทันได้แลกของเลยสัก อย่างไรวะ อยู่ข้างบนซะด้วย โยเดี๋ยวเรา ชนะเลย โอเคครับผม คลิปนี้มีเท่านี้นะครับผม ก็มาเล่นดูเฉยๆครับผม ก็มาอัดให้เล่นแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับผม เอ่อ กดตัวไหนวะ เออ โอเคครับ มันบัง มันบัง คลิปนี้มีเท่านี้ครับผม ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย